และอีกด้านหนึ่งมีข้อเรียกร้องตรงไปยังแกนนำในการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลนะคะว่าให้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะซึ่งเรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาชี้แจงนะคะไม่ตอบรับข้อเสนอพร้อมกับระบุว่าอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปจะดีกว่าเพื่อที่จะผลักดันนโยบายในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วยค่ะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์และท่าทีที่เกิดขึ้นจริงๆข้อเรียกร้องของคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา
ครับ
35ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่พรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวนะคะคุณอุรชัย
อืมครับ
พุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
แล้วเสียงตอบรับจากทั้งสองพรรคนี้แตกต่างกันยังไงคะ
ครับคือภูมิใจไทยเนี่ย ต้องรอดูความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสองพรรคนี้ความสำคัญก็คือเขาเป็นเสาหลักค้ำยันรัฐบาลนี้มาตั้งแต่ช่วงหลังการเลือกตั้งนะครับที่มีการเจรจาต่อรองกันเพื่อที่จะชักชวนกันมาร่วมรัฐบาลตอนนั้นที่ใช้เวลากันร่วมเดือนเนี่ยก็ทำให้ถูกครหาว่าโอ้โหดีลกันนานมากนะครับแต่ว่ามันก็สะท้อนภาพความสำคัญของทั้งสองพรรคนะครับทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยมีอำนาจมีอิทธิพลในการต่อรองสูงเพราะว่ามีจำนวนสสสูงมาก มากพอที่จะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐสั่นคลอนหรือมากพอที่จะทำให้ความเป็นพรรครัฐบาลมั่นคงได้นะครับจริงๆแล้วข่าวนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่มมีกันวันนี้นะครับเพียงแต่วันนี้ทางคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา35เขาทำกิจกรรมกันข่าวนี้คุณณัฐามันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์นะฮะคือเขามีแถลงการออกมาก่อนนำร่องมาก่อนนะครับในแถลงการเขาจะมีข้อเรียกร้องประมาณ5ข้อนะครับข้อที่ขอให้ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยทบทวนการเข้าร่วมรัฐบาลก็เป็น1ใน5นะครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเงื่อนไขนำไปสู่การจัดตั้งนะครับซึ่งรัฐบาลใหม่ที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายสามารถขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ ให้สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ถูกกระทบจากโควิด -19 ในช่วงนี้ได้นะครับซึ่งเขามองว่าจะได้เห็นความหวังของอนาคตปัญหาก็คือ ทางคณะกรรมการญาติวีรชนเชื่อว่ารัฐบาลนี้ไม่ล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจคุณผู้ชมทดคำว่าจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาต่อกันว่ารัฐบาลใหม่ของเขานำไปสู่ข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรบ้างเพียงแต่ว่าที่ผมเล่ามาเนี่ยคือแถลงการที่ออกมาเมื่อวันอาทิตย์พอล่วงเลยมาถึงกลางสัปดาห์ก็คือวันนี้นะครับเดินสายไปทั้งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคภูมิใจไทยไปดูบางช่วงบางตอนผมให้หินนิดหนึ่งว่าที่พรรคประชาธิปัตย์คุณอี้แทนคุณเป็นคนออกมารับเอกสารแถลงการและคุณอี้แทนคุณเป็นคนชงคำถามทั้งหมดนักข่าวไม่ได้ถามนะครับ
แล้วผมสิ่งที่ผมเรียกร้องรัฐบาลใหม่ ซึ่งมันเป็นตามคันนองคองธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่ได้เรียกร้องนายกคนนอกนะครับ ผมไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ
คือหมายความว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งหรือว่ายังไงฮะรัฐบาลใหม่ที่ว่า
ลำดับแรกถอดสลักตัวแรกคือประยุทธ์ต้องลาออก
อืม อืม
ข้อที่สองให้มีการเลือกนายกคนใหม่จากคนที่เหลือ
ก็มีสอง
ก็มีอยู่3คนนะมี
สามคนครับ
อภิสิทธิ์คนหนึ่ง
แต่มี คุณอนุทิน
มีอนุทินคนหนึ่ง
ครับ
มีสุดารัตน์คนหนึ่ง
อืม
ก็เลือกเอาสิครับ
ครับ
ใครก็ได้ นะครับที่เป็นประชาธิปไตยอันนี้ประชาธิปไตยแน่นอน
อืม
นะครับ ก็จบ ก็เลือกเอาใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ มาแก้ไขประเทศ เพราะประยุทธ์
โดยที่ยังไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนก็ได้
ได้ครับก็มาทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
ประเทศชาติมันโบอ่ะ
อืมเกิดสุญญากาศช่องว่าง
เกิดสุญญากาศมันต้องมีรัฐบาล
ครับ
และรัฐบาลนี้ควรจะเป็นรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ
อืม
พอได้แล้ว ก็หาคนที่เก่ง มาช่วยเหลือประเทศชาติดีครับ
ครับครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นโควต้าพรรคนี่
อืม
ทำไมเราต้องหวนกลับไปที่รัฐบาลแห่งชาติอ่ะ
ครับ
เป็นไปตามโควต้าเหรอ
อืม
ทุกพรรคมีคนเก่งทั้งนั้น และคนที่สนับสนุนพรรคก็มีคนเก่งอยู่
ครับ
ก็เอามาเป็นดีครับไม่ต้องเป็นตามโควต้า นะครับ
หลังจากแถลงไปรอบนี้นะครับโดนแซวนิดนึงบอกคุณอี้ชงเข้มจริงๆพูดคุยกับคุณอดุลนะครับประเด็นคือหลังจากนั้นนะครับทางคุณราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ออกมาบอกว่าประชาธิปัตย์มีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญการตั้งสสรขึ้นมาเพื่อที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับแล้วก็ร่วมเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 ให้มีสสรนี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็อาจจะสะท้อนนะครับว่าทางประชาธิปัตย์มีความคิดเห็นออกมาจากทางโฆษกพรรคแบบนี้ก็คือการอยู่ในนอกจากนั้นนะครับการอยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลยังจะทำให้เขาสามารถผลักดันจุดยืนนี้ที่เขาบอกว่าชัดเจนทำให้เขาสามารถผลักดันนโยบายต่างๆนานาซึ่งในการแถลงก็มีการอ้างถึงนโยบายด้านการเกษตรด้วยนะครับคือนโยบายต่างๆที่ประชาธิปัตย์คิดค้นขึ้นมา จะสามารถทำได้จริงก็ต่อเมื่อเป็นรัฐบาลนะครับ
หมายความว่าทางคุณอดุลเนี่ยค่ะก็บอกว่าย้ำชัดเจนว่าไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาตินะคะคุณอรชัยแต่ว่าผู้สังเกตการณ์ก็บอกว่าดูจากโครงสร้างแล้วหน้าตานี้ก็จะคล้ายๆรัฐบาลแห่งชาตินะคะ
ครับ ครับ คือตั้งข้อสังเกตกันอยู่บอกคุณอดุลพูดมาอย่างนี้เขาก็พยายามที่จะคิดว่า รัฐบาลที่คุณอดุลแล้วก็คณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา35เขาใช้คำเรียกว่ารัฐบาล ช่วยชาตินะครับมันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะครับรัฐบาลนี้จะมีหน้าตาเป็นลักษณะคล้ายรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่าซึ่งถ้าพูดแบบนี้ด้วยความเคารพก็จะไปขัดกับที่คุณอดุลได้แถลงไปเมื่อสักครู่เพราะคุณอดุลยืนยันว่าไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติไม่ต้องการนายกคนนอกนะครับผมปรึกษาปัญหานี้คำถามนี้ข้อสงสัยนี้กับอาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์นักนิติศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเรื่องข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกมันจะนำไปสู่ความเป็นไปได้อะไรได้บ้างนะครับคือเรื่องข้อเรียกร้องนี้มันจะเป็นสลักตัวแรกในการทำให้เปิดทางในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจากนั้นก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยมีคณะกรรมการญาติวีรชนเชื่อว่าจะสามารถฟื้นฟูได้เนี่ยนะครับทีนี้อาจารย์เขาเชื่อว่าถ้า ทำตามข้อเสนอที่ว่ามาคือนายกรัฐมนตรีลาออกซึ่งจะมีผลให้คณะรัฐมนตรีพ้นไปทั้งคณะตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ก็จริงนะครับแต่รัฐธรรมนูญเองก็กำหนดให้สภาต้องดำเนินการเห็นชอบตั้งนายกรัฐมนตรีเพื่อไปฟอร์มทีมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ขึ้นตามระบบปกติอยู่ดีโอเคอันนี้อาจจะเป็นไปตามที่คุณอดุลได้บอกว่าก็มีนายกรัฐมนตรีตามแคนดิเดตรายชื่ออยู่แล้ว3คนนะครับแต่ว่าครม.ชุดใหม่ก็จะเป็นรัฐบาลชุดของพลเอกประยุทธ์เดิมที่เป็นผู้รักษาการแทนจนกว่าจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับทีนี้ถ้าเกิดใช้มาตรา 272 อาศัยเสียง2ใน3ของทั้ง2สภายกเว้นการเห็นชอบผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก็จะใกล้เคียงกับกรณีนายกคนนอกนะครับซึ่งทั้ง2กรณีครับคุณอดุลบอกว่าไม่ได้ต้องการ นะครับทีนี้รัฐบาลเฉพาะกิจช่วยชาติที่มีบางกลุ่มเข้าใจว่าไปคล้ายกับรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยนะครับอาจจะมีความเสี่ยงสูงในมุมมองของอาจารย์พรสัน เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งผู้ชุมนุมอย่างที่เราได้ทราบกันครับคุณผู้ชมคือเขาต่อต้านรัฐบาลแห่งชาติชัดเจนแสดงจุดยืนชัดเจนแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็ชัดเจนว่าเขาไม่เอารัฐบาลแห่งชาติไม่เอานายกคนนอกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็จะมีแค่การตั้งสสรขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แล้วก็ข้อเสนอให้มีรัฐบาลเฉพาะกิจช่วยชาติซึ่งเป็นคำที่ทางกลุ่มคณะกรรมการญาติวีรชนใช้เนี่ยถ้าเกิดทำขึ้นมาจริงและมีโครงสร้างที่ไปขัดกับจุดยืนของทางผู้ชุมนุมพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งแล้วก็อาจจะนำไปสู่เงื่อนไขใหม่อาจจะเกิดรัฐบาลแห่งชาติในรูปแบบที่ไม่มีใครต้องการก็ได้ครับ
ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นก็คงต้องจับตานะคะว่าหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่รับ
ครับ
แนวทางข้อเสนอจากทางกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณอรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ